สัตว์ส่งคือสัตว์เพื่อสละอดทนได้สัตว์สงคือสัตว์เพื่อสละอทนได้ัตว่งคือสักวเพื่อสละอทนได้ั ตดสื่อสารดทนได้ตัดส่งสื่อตัดสื่อสรดทนได้ตังสื่อตัดื่อส